สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะมาสุ่มชุดก็อดซิลล่าค่ะ ก่อนจะไปสุ่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง KUNASINN กันด้วยนะ ในการสุ่มครั้งนี้นะคะ ก็จะมีกล่องแดงมาทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ ก็จะมีชุดนี้นะคะ แล้วก็หน้ากากแดงที่มาใหม่ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดเก่าค่ะ ที่มารีใหม่เนาะ อันนี้จะเป็นหมวกค่ะ กระเป๋า ส่วนตัวแพรว่ากระเป๋ามันดูธรรมดาไปนิดนึงอะแล้วก็เหรียญค่ะ เราสามารถนำเหรียญพวกนี้ไปแลกของได้นะคะ ถ้าเราสุ่มแล้วพลาดได้ของไม่ดีก็สามารถนำมาแลกได้ตรงนี้เลยค่ะ ระเบิดไฟเท่มากเลยอะค่ะ ก็มาสุ่มกัน 10 ครั้งแรกของวัน เกลืออยู่แล้วแหละ <laughs> อือหือ อีกนิดเดียวเองอะไปต่อ อือหือ เหรียญรัวๆ 1 ชิ้น 3 ชิ้น ข้ามไปเลย โอ้โห อือหือ เค็ม เฮ้ย <laughs> จริงเหรอ อือหือ เกลือจังอะโอ้ย ข้าม โอ้โห 70 กล่องแรกคือ เกลือโรคไตถามหาแล้วเนี่ย เราต้องใช้เทคนิคของเราในการกดข้ามนะฮะ เฮ้ย ไม่ออกเลยอะทุกคน เค ขอโทษนะ เดี๋ยวเอากดข้ามออกให้ เผื่อจะได้ของดี เฮ้ย ท้อแล้วฮะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ไม่ออกสักอย่างเลย ถามจริง ต้องดีใจไหมอะที่ได้มาอย่างแรกใน ทั้งหมด 160 กล่องเนี่ย ต้องดีใจไหม ข้ามไป โห จริงดิ โอ้ย ทุกคน ให้มาทำไมอ่ะ มันซ้ำ รู้บ้างไหมว่าเธอให้อะไรเรามา ข้ามไป เดี๋ยวนะ โห ชุดละ600เลย เฮ้ย ทำไมกล่องนี้มันเกลือเกลือ โอ้โห ถามจริง เค เอาออกให้ <laughs> โอ้ มันเกลือมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ มารับตรงนี้ก่อน เค โอ้ เดี๋ยวนะ ได้มาแค่2อย่างเหรอเนี่ย ถามจริง น่าเกลียดจัง <laughs> ข้ามไป โอ้ยไม่เอาโอ้โห ให้มาทำไม2อัน3อันแล้วเนี่ย จะเอาอันนี้นะคะกับอันนี้ถ้าไม่ได้เราก็จะมาแลกนะ โอ้โหเกลือจัด โอ้โห เอ้ยใจคอจะให้อยู่2อย่างหรือไง เอามาทำไมเยอะแยะอะ ข้ามโอ้โห เกลือจัดๆเฮ้ยทุกคนมาแล้วว่ะ อย่างหนึ่ง เฮ้ยอันที่4แล้วนะให้มาทำไมอ่ะ งั้นเราก็จะเอาชุดแดง2ชุดเลยละกันเนาะ เก็บเหรียญไปแลก โอ้ย ไม่เข้าใจว่าจะให้อะไรเยอะแยะ4อันแล้ว เฮ้ย5อันแล้วโอ้โห จะร้องไห้แล้วนะฮะ อยากได้ชุดแดงอีกสักอันนึงอะ เฮ้ยแต่ โอ้โห ทุกคนมาแล้ว โอ้ยแม่เจ้า <laughs> เดี๋ยวนะแพรก็จะเอาชุดแดงอีก1ชุดแล้วก็ ไม่สุ่มแล้วอะ เพราะว่าได้มาแล้วเนาะ แล้วก็เหลืออันนี้ แพรก็จะแลกอันนี้ค่ะ เหลือ งั้นแพรเอากระเป๋าก็ได้ โอเคมันก็จะเหลืออีก36เหรียญเนาะก็เก็บไว้ก่อนละกัน ค่ะเดี๋ยวแพรไปลองในสนามซ้อมให้ดูนะคะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นชุดใหม่ ที่เพิ่งไปสุ่มมาเมื่อกี้เนาะ ชุดกอซิลล่า แพรจะหยิบ กระเป๋าให้ดู อันนี้จะเป็นกระเป๋าเลเวล1นะคะ 2ค่ะ แต่แพรรู้สึกว่ากระเป๋ามันดูธรรมดาแบบมากเลยเนาะ มันธรรมดาไปอะ กระทะ นี่กระทะก็เท่มากเลยอะ เท่มากเลยนะ แล้วก็ปืน แพรจะหยิบปืนให้ดู ว่ามันใส่แล้วมันเข้าไหม โอ้เท่มากเลยอะ เรืองแสงด้วยอะ เข้ากับชุดมาก แพรใส่คูณ8แป๊บ แต่เล่นไม่เป็นหรอกนะ แต่ชอบมาก <laughs> นี่เท่มาก กระทะ ปืน เหลืออะไรอีก เหลือหมวก ไป แพรหยิบหมวกให้ดู หมวก1หมวก2เฮ้ยหมวกก็เท่อะ หมวก3ค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเข้าเซตเลย เท่มากกระทะ เดี๋ยวแพรจะลองอีกชุดหนึ่งให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นชุด รีเข้ามาใหม่เนาะ เป็นชุดเดิมแต่ว่า รีเข้ามาอีกรอบหนึ่ง นี่ เท่นะ แต่แพรรู้สึกว่าชุดเมื่อกี้มันเท่กว่าเนาะ แต่คือชุดนี้ก็เท่แล้วอะ ต้องหยิบกระเป๋าให้ดูไหม เดี๋ยวหยิบให้ดูก็ได้ เป็นกระเป๋า3เลยเนาะ เข้าเซตมันอะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเข้าเซตเลย แต่เมื่อกี้มันจะดูเท่กว่านี้นิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสุ่มชุด Godzilla คลิปนี้ใช้ UC ไปทั้งหมดประมาณ 24,000 UC ค่ะ ก็ไม่ได้มา2อย่าง แต่ว่าก็ได้ทุกอย่างที่แพรอยากได้แล้ว ก็คือได้ครบแล้วนะคะ ก็เกลือค่ะ กล่องนี้เกลืออยู่นิดนึงแหละ ไม่นิดอะเยอะเลย อันนี้แพรก็มาใส่กระเป๋ากระทะ แล้วก็ถือ AWM Godzilla แล้วก็บัดดี้ Godzilla ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เท่มากเลยอะ แพรก็ฝากช่อง Kunasin ด้วยนะคะทุกคน สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะคะ ทั้งใต้คลิป YouTube Facebook TikTok เดี๋ยวแพรแปะลิงก์ Facebook กับ TikTok ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ในอนาคตก็จะมีกิจกรรมแจก UC และก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย รวมถึง stream เกมด้วยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ อย่าลืมไปกดติดตามไว้เลยนะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ